ครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับกับทุกวันพฤหัสบดี สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องเราเข้ามาเพื่อสามัคคีธรรมด้วยกันนะครับใช้เวลาด้วยกันในการที่เราจะทบทวนพระวจนะและนมัสการพระเจ้านะครับและอธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้องในค่ำคืนวันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องที่จะอธิษฐานนะครับเพื่อสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับกับการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดคลี่คลายสถานการณ์ให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วนะครับก่อนที่จะเข้าบทเพลงผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันสักครู่หนึ่งครับข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรด นำสันติภาพกลับมาในประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าสถานการณ์หรือว่าการขัดแย้งซึ่งไม่ได้มาจากพระเจ้ามาจาก ความมืดที่อยากจะให้มีการทำลายอยากให้มีการแตกแยกเกิดขึ้นในระหว่างประเทศพระองค์เจ้าข้าวันนี้เราขอการปกป้องคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าเหนือประเทศไทยขอให้สถานการณ์นี้คลี่คลายและจบลงโดยเร็วเพื่อทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติสุขพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานเผื่อคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศไทยทุกคนที่จะนำสันติภาพกลับมาเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่จะได้รับการดูแลที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับพี่น้องและในค่ำคืนวันนี้นะครับเราจะได้มีโอกาสร้องบทเพลงนี้ด้วยกันนะครับพี่น้อง เพลงนี้บอกว่าขอพระเจ้าเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตเรา จากการที่เราเองจะอยู่เพื่อตัวเอง ซึ่งเป้า ความหมายของชีวิตมันสั้นมากนะครับ คุณค่าชีวิตสั้นน้อยมากถ้าเราจะอยู่เพื่อตัวเองแต่วันนี้ถ้าเราอยู่เพื่อพระนามของพระเจ้าคือการทำเพื่อคนอื่นด้วยการนำแสงสว่างของพระเยซูไปบอกกับผู้คนนะครับว่าพระเยซูเป็นทางรอดพระเยซูเป็นทางนั้นพระเยซูเป็นสันติสุขเป็นความชื่นชมยินดีนะครับชีวิตเราก็จะมีคุณค่ามากกว่าที่เราจะทำแต่เพื่อตัวเองนะครับ ขอพระเจ้าเปลี่ยน ชีวิตเราเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนความคิดเรา สิ่งดีๆมากมาย ที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มา ใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรครั้งหนึ่งสิ่งดีๆสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้ข้าวันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไรทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใครหากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรขอทรงเปิดหัวใจขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคนขอทรงเปิดขอทรงเปิดหัวใจขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคนขอพระองค์ใช้เราขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคนขอพระองค์ใช้เราขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคนฮาเลลูยาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดเลือกเราที่เราจะเป็นคนที่นำคนมารู้จักกับพระองค์พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายขอเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนจิตใจของเราที่จะทำเพื่อผู้อื่นโดยการนำข่าวดีไปบอกกับเขาถึงความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขอฝากมอบเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรนะครับคืนเวลาให้กับพิธีกรเลยครับ